ดีครัับวันนี้เราจะก็พบกับช่อง
ดีคร บวันนี้ก็พบกับช่อง บิ๊กซีนานาฟาร์มนะครับ
BC นานาฟาร์มนะครับ วันนี้เราก็มาลงช่องใหม่นะครับเพราะว่า
ใช่ ช่องเดิมเราถูกลบนะครับ
นะครับเป็นไร
มีปัญหากับอีเมลครับ
มีปัญหากับอีเมลขอ
กับอีเมลนะฮะก็เป็นไรก็ไม่รู้นะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมครับกดติดตามมากดติดตามช่องสำรองช่องนี้ของเรานะครับ
กดติดตาม
หรืออาจจะเป็นช่องหลักเลยครับ
ใช่น่าจะเป็นช่องหลักนะฮะ
ใช่ค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคน
เราก็โดนยึดอ่ะเนาะทุกคน
จะ
มันก็ต้องตามกฎอ่ะ
ครับ
ยึดก็ทุกคนก็มากดติดตามช่องนี้ก็ได้นะ
เราก็ไม่รู้จะ
ช่องนั้นยกเลิกกดติดตามเลยนะคะ มากดติดตามช่องนี้เลยครับ
ท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นเพราะว่ามันถูกลบไปแล้ว
ใช่ครับ
เราก็ไม่รู้จะทำไงเราต้องมาลง
ใช่ครับ เราไม่มีวิธีจะทำแล้วครับ
ใครรู้ก็
คอมเมนต์มา
โทรมาก็ได้นะครับ หรือคอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์โทรไว้ตรงนี้นะครับ อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
เราก็ได้ลงตั้งแต่6 เดือนนะครับ แล้วก็มีคลิปกินคลิปถ่ายไก่คลิปอะไรมากมายนะครับ41 43เราก็ไม่รู้นะครับว่าฝนแรงมากเลยนะครับว่าจะตก
บ้านใครฝนตกก็คอมเมนต์มานะ
มานะครับ หรือบอกไม่ต้องคอมเมนต์นะครับ ถ้าคอมเมนต์ได้ ถ้าคอมเมนต์
คอมเมนต์ได้คอมเมนต์ คอมเมนต์ไม่ได้ก็ไม่ต้องคอมเมนต์นะ
ทุกคน โอเคครับแล้วก็
สวัสดีครับ เราก็ ขอโทษทีครับ <laughs> อ๋อนึกว่าเหมือนช่องนะครับ
ทั้งคลิปกินคลิปไก่อะไรมากมายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คลิปที่เราสวัสดีครับ ที่มีหลายอย่างครับ กินวิ่งว่าว กินลม
แล้วก็
รีวิวไก่
เสียใจมากนะครับ ที่ช่องเราถูกลบ
วันก่อนเมื่อวานนี้เราก็ได้เสียใจ เป็นเมื่อวานนี้ตอนเช้าเช้ามากเลยนะครับ เช้าตู่เลยนะครับ
ชาตูเลยนะครับ แล้วก็เสียใจจริงๆนะครับอุตส่าห์ลงคลิปวิ่งบ้าลงคลิปกินอาหารแพงๆ
ไม่เป็นไรหรอกครับเสียดายคนติดตามครับ
อย่าลืมมากดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับช่องสำรอง
เดี๋ยวเราจะขึ้นที่กดติดตามให้ตรงนี้นะ
<laughs> แล้วเย็นเนี่ยเดี๋ยวกดติดตามเลยนะครับ เราก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
ตอนนี้บ้านทุกคนฝนตกไหมครับ
น่าจะตกนะทุกคน เดี๋ยวทุกคนครับ
เราเสียใจ
เราก็จะไม่พูดยังไงนะครับ
ไม่นะทุกคน
เลยนะช่องเราก็ถูกลบแล้วก็ต้องตามกฎของอีเมลนะครับ
ทุกคน
ช่อง
เรา
เรามัน
เอามาไม่ได้อะทุกคน
เราก็ไม่รู้วิธีจะเอามาจริงๆ
อันนี้ก็ใช้อีเมลใหม่ครับ
เราทุกคนก็มากดติดตามให้ด้วยนะครับ
ครับช่องนี้ก็เหลือแค่ ช่องสุดท้ายนะครับ ไม่รู้
ไปดู
ปลากันนะครับ
ก็
ไปดูกันเลย ปลาของเรา
อู้เห็นปลาข้ามไหมครับนั่นน่ะ
เห็นไหมครับทุกคนมันกำลังขึ้นมา ดูต้นคุณนายตื่นสายครับ
เราก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับ
คุณนายตื่น ทุกคนเห็นไหมครับเดี๋ยวเราขึ้นนะครับเมื่อกี้อาจจะถ่ายไม่เห็น
ก็เราก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วช่องเรา มันก็ต้องตามกดอีเมลเขานะครับ เราก็จะไปเอาคืน
ไม่รู้ช่องนี้จะเป็นอีกไหมนะครับ ถ้าเป็นอีกก็ไปกดติดตามช่องยังไม่
ก็ สัมภาษณ์ตากล้องนะครับ ว่าตากล้องเนี่ยถูกอีเมลลบตั้งแต่ตอนไหนนะครับ ตากล้อง
ก็ ตอนเมื่อเช้านี้เอ้ยไม่ใช่ เมื่อเช้าของเมื่อวานนี้นะครับ ก็ถูกลบ
ถูกลบแล้วครับ
แบบ ยังไม่ถูกลบหรอกแต่ว่ามันใช้ไม่ได้ครับอีเมล
ทุกคนยังไม่ลืมตัวนี้นะทุกคนได้ลืมตัวนี้ยังครับ
ไม่นะครับทุกคน
ไม่ ทุกคน ไม่ทุกคนมันเพ่ใส่มือผม
ทุกคนก็ยังไม่ได้ลืมตัวนี้หรอกเนาะคลิปก่อนทุกคนก็ได้เห็นกับตัวขาว คลิปหน้าเราจะไปขายตัวขาวพรุ่งนี้เราจะไปถ่ายตัวขาวให้ดูนะครับ
อันนี้คือเราลงของคลิปก่อนที่จะถูกลบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เอาครับตากล้องอยู่ด้วยกันครับเอาครับอ่ะอยู่ด้วยกันครับ
ใครเคยดูช่องเราก็จะรู้นะครับ ใครไม่เคยดูก็มากดติดตามได้
ใช่ครับ
ที่ ช่องบิ๊กซีนานาฟาร์มนะครับ
ฟาร์มนะครับ
บ๊ายบายครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ
กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย
บาย สำหรับคลิปนี้อูบูน้อยขอลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามให้อูบูน้อยด้วยนะครับอูบูน้อยเป็นกำลังใจให้ทุกคน